นี่คือสิ่งที่ทุกคนชอบมาก ๆ ก็คือ Real Time Info ปกติจะเจอใน Gaming Phone ราคาสูง ๆ เท่านั้น นี่ คุณผู้ชมดูดูซะก่อน ว่ามันไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะก็ ทับหรือเปล่า ไปด้วยดิลูก นี่มันกวนไหม มันกวนไหมใจขึ้นไม่ได้สรุป เอาละทุกคนเรามาเข้าสู่ Gaming Test แบบจริงจังดีกว่า เพราะเราเชื่อว่าคนที่เล่นเครื่องนี้นะซื้อเครื่องนี้นะก็จะต้องเป็นคนที่ตรงๆซื้อมาเล่นเกม แล้วได้ทดสอบในตัวของ Unisoc ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นเกม ซึ่งนดุจบอกเลยว่าเกมนดุจเนี่ยหลากหลายมาก การเข้าเกม Space เนี่ยอย่างที่เราได้พูดไปว่าจะต้องเข้าผ่านทาง ด้านบนนะคะตรงนี้ ตรงเกม Space นะคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอพวกเกมต่างๆ หรืออะไรต่างๆเราก็สามารถ add เกมเพิ่มได้นะคะจากมุมนี้แล้วเราก็ add ไปอ่ะโอเค เรื่องนี้เราคิดว่าเกมเมอร์รู้แล้วไม่ต้องมาพูดเยอะมากมาย คราวนี้มาดูในการตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการปรับในเรื่องประสิทธิภาพด้วยว่าจะเอาแบบแรงแค่ไหน แต่อย่างที่พูดไปว่าการแปลของเขาเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนี่ยดวงอาทิตย์ออกมาอะไรของเขาเนี่ยก็แบบยังไม่ค่อยเนียนหลายๆตัวนะ portrait แปลว่าแนวตั้งอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเนียนอ่ะเราไป Neverland ก่อนแล้วกัน นี่คือสิ่งที่ทุกคนชอบมาก ๆ ก็คือ Real Time Info ปกติจะเจอใน Gaming Phone ราคาสูง ๆ เท่านั้น อย่าง Red Magic เองเนี่ยก็ราคาเริ่มต้นก็ 20,000 ขึ้นอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้มันทำให้เราได้รับประสบการณ์แบบเดียวกับ Gaming Phone จริง ๆ อันนี้เราคิดว่าคนชอบ พอเราปัดทางหน้าขวามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้พวกโหมดของเกม Space ที่เราเคยเห็นใน Red Magic ก็อยู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวของ Bypass Charging นะฮะแล้วก็คือการเสียบปลั๊กโดยตรงโดยไม่ต้องผ่าน แบตเตอรี่นะก็คือมันวิ่งเข้าเครื่องเลย ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ หรือจะเป็นพวก Real Time Info เรากดเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะคะก็กดปุ๊บเนี่ยก็คือดูได้ หลายๆคนชอบ เพราะว่ามันมีเรื่องของ FPS แบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยให้เราดูกันนะคะ เราก็สามารถใช้งานเขาได้ด้วยเรื่องแตะให้มันเหลือแค่นี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันจะได้ไม่เกะกะตาเนาะไปลุยนดุดนี่เล่นเกมนี้มาสักพักแล้ว สนุกดีมันคล้ายๆกับ บางคนบอกว่ามันภาพมันเหมือน Genshin นะ แต่ว่านดุดว่าจริงๆแล้วรูปแบบของเกมมันก็คือแบบ MMORPG ที่นดุดเล่นเลยมันจะเป็นพวกแบบ Cloud Song เกมพวก RPG ทั่วไปอ่ะเหมือนเป๊ะๆระบบการเล่นต่างๆนี่คือเหมือนหมดเลยอ้าวผิดตัวปะโถลืมสลับ account นิดหน่อยนะคุณผู้ชมอ่ะเกมนี้คือภาพเหมือน Genshin แต่ว่าระบบการเล่นมันเหมือนกับพวกเกม RPG ทั่วไปจริงๆแหละเหมือนเป๊ะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบเดิน quest เก็บเลเวลต่างๆ ซึ่งถือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันแตกต่างนิดนึงจากถ้าเทียบกับพวก Cloud Song อะไรเงี้ยคือกราฟิก แล้วก็พวกแอนิเมชัน CG ต่างๆเนี่ย บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ เมื่อเรากดแล้วก็ตั้งค่าปุ๊บนะผู้ชมเราจะเห็นค่าตัวของกราฟิกเนาะตรงนี้ จะเห็นว่าสิ่งที่ตัวนี้เนี่ย มันถูกล็อกเอาไว้ก็คือมันเปิดโหมด 60 เฟรมไม่ได้ คุณผู้ชมเห็นไหม อันนี้คือหนึ่งจุดที่เราอยากจะแจ้งให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันว่า นี่คือความเป็น Unisoc ซึ่งมันเป็น CPU ใหม่ จริงอยู่ที่มันแรงมาก แต่บางทีเกมอาจจะไม่รู้จักกับ CPU ตัวนี้ ไม่รู้จักกับ GPU รุ่นนี้แบบนี้พอดี แต่ส่วนใหญ่เป็น CPU แหละ มันก็จะทำให้เปิดไม่ได้ ทำให้เราเล่นตัว 60 เฟรมบนเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้ ส่วนภาพเนี่ยนะคะเราก็โอเคเราปรับ HD ไปจะเป็นยังไง อันนี้คือปรับสุด แต่เราบอกก่อนเลยนะว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือการปิด RAM expansion หรือว่าไอตัวขยาย RAM เนี่ยต้องปิดทันทีนะคะ อย่าได้เปิดเด็ดขาด เพราะเปิดปุ๊บเนี่ยเครื่องของคุณเนี่ยมันจะหน่วงทันทีขนาดก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราปิดอย่างเงี้ยแล้วมันจะพอไหมจริงๆแล้ว RAM เนี่ย8มันก็พอแล้วล่ะนะคะเพียงแต่ว่าเราพูดหลายครั้งแล้วว่าตัวของ RAM เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้บน RAM จริงๆเนี่ยโปรแกรมมันจะรันบนแรมได้ดีกว่าเพราะแรมมันเร็วมากแต่แรมมันเก็บข้อมูลไม่ได้แต่เนี้ยแบรนด์มือถือก็เลยพยายามเอาหน่วยความจำภายในเนี่ยมาทำเป็นแรมแทนแต่หน่วยความจำภายในเนี่ยมันช้าเป็น UFS 2.2 นะตัวเนี้ยดังนั้นพอมันช้าปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าการไปรันโปรแกรมบนหน่วยความจำที่ช้ากว่าแรมกับหน่วยความจำภายในเนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่า ROM เนี่ยหน่วยความจำทั้งคู่เลยนะดังนั้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันว่าพอมันช้ากว่า อันเนี้ยก็ต้องเข้าใจว่ามันจะทำให้เกิดอาการหน่วงได้ อันนี้คือเปิดแบบภาพแบบ เขาเรียกว่าเป็น HD เนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลดเขาหน่อยเพราะว่าด้วยราคาของเขาเนี่ยเราไม่ต้องไปลื่นมากขนาดนั้นก็ได้เอาสักนี่นิดหนึ่งปุ๊บเนี่ยโหจะเห็นว่าภาพนี้ต่างกันเลย อันนี้คือ flow ต่างกันเลย แม้ว่าจะเป็น30 เฟรมก็ตามนะคะแต่ว่าก็จะลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราบอกหลายครั้งแล้วว่ามือถือราคาประมาณนี้เนี่ยมันจะเปิดได้แค่ประมาณนี้นะคะก็คือปานกลาง frame rate สูง หรือว่าเปิดต่ำ frame rate สูง จะอยู่ประมาณนี้ โดยรวมลื่นไหลดีความร้อนก็ถือว่ามีระดับหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ อันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมี real time info ไหมเราก็จะเห็นว่าค่า FPS ต่างๆ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ทุกคนสามารถดูได้อ่ะเกมแรกผ่านไปเนาะก็คือถ้าเป็นเกมในแนวนี้เนี่ยก็จะอยู่มานี้ แต่นั้นเราคิดว่าถ้าเป็นแบบใหญ่ๆ อย่างพวก Ni no Kuni พวก Blade and Soul หรือว่าพวกเกมแบบ Open World จริงจังเนี่ยอาจจะต้องปรับค่อนข้างจะลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ต่อมาเป็นเกมที่2คุณผู้ชมคือโลโก้หน่อย Undawn อันนี้เป็นเกมของ Garena โดยตรงนะครับเป็นเกมใหม่เลย ซึ่งโหน่าดูบอกเลยว่า เฮ้ย แบบว่าเกมมันเดินเรื่องหรือว่าพวก cutscene ต่างๆ เนี่ย เหมือนเล่นเครื่อง PlayStation เลยเหมือนกันนะ หมายถึงว่าเกมนะหมายถึงรูปแบบของเกม อันนี้ดีเหมือนกันก็คือเริ่มต้นมาก็คือ เราก็จะเป็นแบบคนที่ ไปที่ศูนย์พักพิงอะนะ แล้วเราก็สร้างบ้านสร้างนู่นนี่นั่น แล้วก็ซอมบี้บุกแล้วก็ต้องคอยช่วยยิงกันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเกมที่ดูแล้วสนุกดีนะดูลองเล่นดู เฮ้ย เพลินเล่นมาคืนนี้แหละ อันนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้จังหวะเด้งเมื่อกี้เราบอกเลยว่ามันมีบ้างในบางครั้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีแบบเหมือนอย่างที่เราพูดไปว่าตัวเกมกับตัว CPU เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ optimize มาแบบเพื่อกันและกันโดยตรงก็คือเขาอาจจะไม่ได้ทดสอบตรงนี้ตรงนั้นแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างแต่ตอนเล่นอยู่ไม่มีเด้งนะอันนี้ confirm เพราะนดุดเล่นแล้วจริงๆ มันจะเด้งแค่ก่อนเข้าในบางครั้งอันนี้เข้าได้แน่นอน โอเคอันนี้นุด login ไปแล้วแหละเล่นไปจนถึงสร้างเตาอบย่างสเต็ก กับน้องอะไรนะแชรี่อะไรไม่รู้แล้วร้องเพลงด้วยนะ คือเฝ้ายามอะแต่ร้องเพลงแล้วว่าใครที่เล่นน่ะรู้เพื่อนดูพูดถึงอะไรคือเฝ้ายามอยู่แต่แกร้องเพลงโอ้ร้องสะเพาะเชนนึกว่าดิสนีย์ไปโทษเอ้ย คราวนี้นี่ในเสียงของตัวลำโพงนะคะเนื่องจากว่ามันอยู่ทางขวาล่างแน่นอนว่ามันจะโดนมือระบังนิดนึงอยู่แล้วนะฮะเนี่ยอันนี้หลีกหนีไม่ได้ แต่เราก็ถือว่าเป็นการแบบทดลองตลาดที่น่าสนใจนะฮะกับชิปเซ็ตอย่าง Unisoc ที่เอามาเล่นในตัวของNubia Neo 5G ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ากล้าเล่น จะเห็นว่า frame rate เนี่ยปรับสูงมากไว้นะคะแล้วก็ได้ปรับสูงสุด แต่นั้นดุดแนะนำเลยนะว่าตัวนี้พอเราไปปรับสูงสุดปุ๊บเนี่ย frame rate กลับวิ่งอยู่แค่ประมาณ30 กว่า 30-40 แต่พอปรับสูงมากปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยมันจะควบคุม frame rate ของตัวเกมเนี่ยได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ทดสอบมาให้หมดแล้วนะโอเค คุณผู้ชมดู frame rate เอาเองกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะบุกไปนะฮะเห็นไหม มันไม่ได้แย่นะ เราว่ามันเป็นอะไรที่เฮ้ย โอเคกว่าที่คิดเราถือว่าเป็นการก้าวครั้งใหม่นะ ไป นี่นะคุณผู้ชม คือถ้าดูแบบมองไม่เห็น เพราะว่าตัวเรานั้นอยู่แบบเหมือนกับ มองจากแบบ <laughs> นั่นหน้าน่าดูอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ตอนเนี้ยนี่นะฮะอันนี้เป็นศูนย์พักพิงเรเวนนะฮะก็จะมีคนที่เยอะขึ้นเนาะ มันก็จะมีอาการบ้างในตอนแรกๆที่เราเดินเข้ามา ก็เดินตามทางได้นะฮะ เกมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ เราชอบอยู่นะ มีความลื่นไหลโอเค แล้วก็ความร้อนเนี่ยมีอยู่นิดหน่อยอ่ะความร้อนเนี่ยมีอยู่นิดหน่อยนะ พูดผิดโถยนิดหน่อย นิดหน่อยโอ้ย ชันเนอร์ทำไมเนี่ยอะไรไงไป ดูดิเฮ้ยตัวนดุจสวยปะล่ะหน้าเหมือนนดุจเป๊ะผมสั้นนะตากลมผมยาวผมสั้นเมื่อกี้พูดผมสั้นอยู่เลยโอ้เนี่ย cutscene เนี่ยทุกคนดูดิ มันเหมือนแบบเราเล่น PlayStation อะไรอย่างเงี้ยเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราจะปรับแสงอะไรเงี้ยเราก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันคือประสบการณ์ของพวก gaming phone เลยนะคือแบบดีเหมือนกันอันนี้เราก็ ลุยได้นะฮะ ระหว่างทางที่เราวิ่งไปเราก็อาจจะเจอกับภูตผีปีศาจบ้างซอมบี้เงี้ยเรายิงมันโชว์สักทีหนึ่งนะเจอไหม อยากยิงเลยอยากยิงเลยนี่คนใช่ไหม ซอมบี้อยู่ไหน ซอมบี้เอะเอะเอะ what's in your head ยังไง เหนื่อยแล้ว นี่เห็นไหมว่ามันมีคุณผู้ชมลองดูพวก frame rate ต่างๆที่แบบมันวิ่งหรือว่าพวกอะไรต่างๆตรงนี้นะดูได้ นะคะ เจอกวางมูส ยิงซะหน่อยไหม นี่ก็จะยิงท่าเดียว มันเป็นเกมแบบแนวเนื้อเรื่องด้วยนะคะมันไม่ใช่แบบเดินหน้าฆ่ามันยิงตุ้มตามกระชากใจอะไรอย่างนั้น ยิงกวางไปทีนึงอ้าว เนื้อสัตว์ของเรานะคะ ยิงทำไมก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะก็จะได้ทรัพยากรมาเราก็ชำแหละ กูเก็บกูเก็บกูเก็บอ่ะว่าแบบนี้มืดแล้วเห็นไหม มืดแล้วเห็นไหม อ่ะโอเคเกมแรกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับ เกมนี้เลย ขออนุญาตออกนะคะ โอเค <laughs> ต้องปัด2ครั้งมันจะล็อกเอาไว้ไงไม่ให้เราลั่น นะฮะ Genshin Impact ก็ทดสอบเอาไว้เรียบร้อยเช่นกันนะฮะอย่างที่เราพูดว่ามันจะต้องเปิดต่ำนิดนึงเนาะเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะ ไหลลื่นได้มากกว่าเดิมถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละแต่ถามว่าลื่นปลื้ดไหมมันก็คงไม่ใช่คือคุณจะเอาลื่นเหมือน 20,000 มันก็ไม่ใช่ไง แต่ว่าด้วยราคานี้เนี่ยคือมันมีหลายอย่างที่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็แบรนด์นูเบียเนี่ยจริงๆแล้วไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เลยแต่ว่าต้องพูดนะก็คือจริงๆแล้วกล้องมันสวยกว่าที่คิดนะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นมือถือเล่นเกมนะแต่ว่านูเบียนี่กล้องใช้ได้กล้องนี้โอเคเลย ดีกว่าที่คิดค่อนข้างมากนะคะ นี่ดีนะเข้าตอนกลางวันเข้าตอนกลางคืนนะเสียงโหยหวนสุดอะ ฮือเลยบอกโอ้โหจะบ้า คือ อ่ะไปลุยลุยให้เด็กเขาดูหน่อย นี่คุณผู้ชมดูซะก่อน ว่ามันไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะคือมันก็เล่นได้ที่แต่ว่ามันอาจจะโหแบบมาเปิดสุดทุกอย่างไม่ได้อันนี้ภาพเป็นยังไงบ้างให้ดูตัวของการตั้งค่าก่อนแล้วกันเนาะการตั้งค่าตัวของกราฟิกนะจ๊ะนะคะจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบสักกลางต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็ frame rate เนี่ยจริงๆนะดุดล็อกไว้ที่45เพราะว่าด้วยตัวเครื่องเนี่ยถ้าปรับไป60เนี่ยมันก็ อาจจะดูสะดุดมากกว่าที่คิดพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าพอเป็น45ปุ๊บเนี่ยมันดูไปได้ดีกว่านะฮะนี่ก็แล้วแต่อยากจะปรับ60ก็ได้เพียงแต่ว่าต้องปรับแบบภาพอะไรเงี้ย ค่อนข้างต่ำนิดนึง จริงๆอันนี้ไม่ใช่ ID หลักนะดุด ID หลักนะดุดนี่ไปหลีเย่แล้วนะฮะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ตกลงมาใหม่ คุณผู้ชมลองดูตัวของ frame rate เอาเองแล้วกันเนาะก็จะปรับไว้ประมาณนี้ก็คือต้องเล่นให้ดูแหละถ้าเล่นไม่เล่นให้ดูมันก็จะดูไม่ออกเนาะว่า แบบกราฟิกเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เล่นให้ดูว่ามันก็เล่นได้อ่ะ แต่ที่เราหงุดหงิดใจหนึ่งคือมือเราชอบไปบังลำโพงอ่ะต้องใส่หูฟังสักหน่อยเป็นไงล่ะโถเอ้ย ตัวนี้ทำน้ำแบบมหาสมุทรให้เป็นน้ำแข็งได้ด้วยนะเราก็จะไม่ตาย นี่บุกเลยดีกว่า ไปน้องแอมเบอร์ยิงให้เด็กดู1ที2ที นี่ปาระเบิดไปเลย เป็นไงคุณผู้ชมถือว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแค่มันไม่ได้ไปปรับสุดเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาเลย โอ้โหเฮ้ย ทำไมไม่เดินล่ะฮะไม่ เดิน อยู่ไหน ฟัน ลืมไปเลยมองไม่เห็นเนี่ยโดนระเบิดทีนึง สมน้ำหน้าตัวเอง ไป ช็อตมันลูก โอเคเนี่ยมันก็จะเล่นได้อยู่ประมาณนี้นะคะ frame rate อะไรคุณผู้ชมดูเองเนาะตรงนี้นี่คือ Genshin Impact เราถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดนะทำได้ดีกว่าที่คิดมากๆเลยตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่น่าได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าทำได้ดีกว่าที่คิดมาก และนี่คือเกม PUBG ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะ คะ
I need consumables.
สำหรับการปรับกราฟิกเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถปรับ frame rate สูงไปได้เลยนะก็คือปรับไปที่สูงสุดได้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า พอเรามาดูจาก frame rate ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 25 เฟรมอยู่ตลอดเวลานะคะเรากดตั้งค่าให้นะคะแล้วไปที่กราฟิกเนาะ นี่นะคะเห็นเลยว่าจริงๆปรับ ultra ได้ด้วยนะ frame rate เนี่ย นี่นะคะปรับ ultra ได้แล้วก็อันนี้ปรับไปที่ดีก็ได้นะคะนดุดมองไม่ค่อยจะเห็นว่ะฟังนะตึ๊บ ปรับมาดูกันตอนนี้ frame rate ไปที่ไหนเลย ก็จะอยู่ที่
I need attachments.
25เหมือนเดิม <laughs> นะอันนี้คือเราต้องบอกก่อนว่ามันจะอยู่มานี้จะถามว่าลื่นไหมจริงๆมันลื่นนะมันลื่นออกมาเลยแหละ สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ดูก็เสียบปลั๊กไปเล่นไปนะคะไม่เป็นไรก็คือไม่ค่อย ร้อนมากด้วย คือมันก็มีความร้อนแหละแต่มันไม่ได้ร้อนแบบโอ้ฉันถือไม่ได้อะไรเงี้ย เนี่ยลื่นไหม ก็พอได้นะราคานี้ คุณผู้ชมแล้วก็สวยขนาดนี้คือ แล้วว่าความสวยของไอ้เนี่ยมันสวยจนจับใจไปหมดเลยนะ ไปลงเชื่อไหมว่านดุดอะลงมาบ้านนี่แหละนะ ไม่เคยได้ปืนเลย แล้วก็จะเป็นเฉพาะตอนรีวิวด้วย ตอนเล่นเองนี่โอ้โห shotgun ไรเฟิลครบพอรีวิวปุ๊บนะ มีแต่กระทะมีแต่เสื้อเกราะมีหมวกมีทุกอย่างอะ ที่มันไม่ใช่ปืนอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นตายดิฮะโดนไล่ยิงโอ้โหคุณผู้ชม มันถูกหรือเปล่านี่แบบประตูยังปิดให้เลย <laughs> ไม่เปิดให้ด้วยโถ่ฉันโง่จริง ฉันโดดพันนี้กันนี่ นี่มาแย่งแล้วเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนแย่งต่อหน้าเลยไหม เห็นไหมความอาภัพใจของฉันเห็นไหม นี่มีอะไรไหมพยาบาล เอาไว้ดีตอนโดนยิงผ่านด่านผ่านบ้านหลังแรกไปนะฮะ ไม่มีของให้เราบ้านหลังนี้ต้องมีอะไรให้เราบ้างแหละนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันไม่เอามันทำได้แล้ว เสื้อเกราะเห็นไหมเห็นไหม ไอ้ตากล้องเชื่อยัง เห็นไหม นี่เห็นไหมมีหมวกมีเสื้อเกราะเห็นไหม ไม่มีปืนเฮ้ยมีปืนมาวันนี้โอ้โห วันนี้โชคชะตาเข้าข้างว่ะ คุณผู้ชมเห็นไอ้เป้าเอ้ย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 อยู่ไหนยังไงไม่เห็นด้วย โอ้โอ้คุณผู้ชมเห็นเป้าอยู่ตรงกลางไหมนี่แหละคือโหมดช่วยเหลือของเขาเดี๋ยวเราจะปรับให้ดูยืนกลางเนี่ยยืนโชว์ นี่นะครับไปที่คำว่าตรงนี้ปุ๊บจะมีตัวช่วยยิงอยู่เห็นไหมมันจะขึ้นมาเลยแล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว้า อยู่ไหนฟ้ามองไม่เห็น ยิ้มมันแดงยิ้มเลยยิ้มเลยนี่เหมือนเพื่อนเชียร์ปะ ยิ้มเลยยิ้มเลยเดี๋ยวก่อนนะ จะพูดเรื่องเป้ายิงอย่าเพิ่งยิงกันได้ไหมนะ จะพูดเรื่องเป้ายิงเพิ่งยิงกันยิงมาก่อนเลย นี่ทุกคนดู นี่เราไปที่ library แล้วก็จะมีตัวช่วยการยิงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเราสามารถปรับได้อีกนะคะนี่ทุกคนเราเลือกได้เลยเอาสีแล้วสีแดงมันจะได้เห็นชัดๆสมมุติว่าเนี่ยปืนเรามันอาจจะยังไม่มีสโคปใช่ป่ะ <laughs> เรามีเป้าเล็งแล้วเว้ย แล้วมันจะตรง หาเหยื่อลมสักคนดิ มองไม่เห็นด้วย นี่อยู่ไหนอยู่ไหนมีไหมมีสักคนไหม เฮ้ยฉันอยู่นี่อยู่นี่ออกมาหน่อยดิ มีคนออกมาไหม คือถึงมันจะ25เฟรมเนี่ยแต่มันก็เล่นได้ดีนะ เราแปลกมากเลยว่าทำไมเราปรับ frame rate สูงแต่มันยังกลายเป็น25เฟรมเฮ้ยรถใครรถใครรถเพื่อนเราปะเนี่ยไปดูดิ ไปดูดิ Hi เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็คือการเล่น PUBG ที่ถูกต้องมาทับหรือเปล่าไปด้วยดิลูก นี่มันกวนไหม มันกวนไหมใจขึ้นไหมเนี่ยสรุป ใจขึ้นไหมใจขึ้นไหมเนี่ยไปเลยแมกนัม ไป โอ้โหไง คือมันเล่นได้มันเล่นได้แต่มันอาจจะโอ้ไม่ได้60เฟรมหรืออะไรเงี้ยเราว่ามันเป็นเรื่องของการยิงฟางยิงอะไรไป นะโอ้โหไงอ่ะคุณผู้ชมก็อยู่มานี่แหละมันก็ไม่ได้ ลื่นไปกว่านี้แล้วก็ไม่ได้แย่ไปกว่านี้นะฮะก็จะอยู่ในเกณฑ์การเล่นอยู่ประมาณนี้โอเคไหม ก็ปล่อยเขาท่องเที่ยวไปเนาะ <laughs> สบายอันนี้ทุกคนนะเราจะบอกเลยว่าจริงมันปรับไปถึงนี่เลยนะนี่เลยตัว HDR HD แล้วก็ Frame Rate Ultra แต่ไม่ว่าจะกดยังไงก็ตามแต่เนี่ย <laughs> มันก็จะล็อกอยู่ที่25แบบนี้นะ25ใช่ไหมเนี่ยก็จะ25อยู่อย่างเงี้ยนะคะ แปลกเหมือนกันว่าทำไมเดี๋ยวลองปรับเป็นโหมดเกมแบบรุนแรงดูนี่ดวงอาทิตย์ออกมาปรึ้ง ก็25เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม แอบยืนเล่นนิดนึงนะถ้ามีหัวเข้าไปในกล้องก็คือแบบเอาจริงแล้วนะ ยิงพวกตัวเอง จริงๆลำโพงเสียงดีนะคะแต่ว่า มันมือเรามันจะบังนิดนึง โอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็นเลยวะ มองไม่เห็นจริงคุณผู้ชมขอเล่นอย่างนี้ได้ไหม คุณผู้ชมขอเล่นอย่างนี้ได้ไหม มองไม่เห็นจริงๆมาเอาใหม่ ก็ยังดีขึ้นบ้าง ดีขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิม แอะ ตายมองยากอ่ะ ช่วยเอาช็อตที่ตายออกด้วยนะฮะ <laughs> ทุกคนเราไม่สามารถเล่นได้แล้วกันเพราะว่าเรามองไม่เห็นจริงๆนะใครที่คิดว่า พี่ดูอ่อนจังมาลองรีวิวแบบฉันดู ถ้าถามว่าตอนนี้คุณมองยังไงคือเรามองเกมอยู่แบบเนี้ย เนี่ยลักษณะที่เรามองอยู่ตอนเนี้ย รีวิวนะ เอาเป็นว่า มันยากคือถ้าจะไม่ยากก็คือนั้นดูต้องเล่นอย่างเงี้ย คุณผู้ชมเห็นปะล่ะ <laughs> ไม่เห็นใช่ไหม นั่นแหละ อย่างนั้นอย่ามาว่ากันว่าอ่อนนะโอเคดู frame rate ไปดู frame rate ไปอย่ามาดูฉัน โอเคไหมดูภาพไปดูภาพไป โอ้ ยอมแพ้คุณผู้ชมมองไม่เห็นมองไม่เห็นยอมแพ้เอาว่า frame rate เท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวของPUBG นะฮะก็จะเล่นได้อยู่ประมาณนี้เล่นได้นะแต่ว่าอาจจะ frame rate จะไม่ได้สูงกว่านี้แต่ว่าเล่นได้ประมาณนี้เลยนะฮะยอมแพ้ว่ะมองไม่เห็นจริงๆ อ่ะ ก็ ไปกันหลายเกมแล้วเนาะสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆแล้วนะคะก็คือROV แล้วกันเนาะ ROV เนี่ยถือว่าเป็นเกมยอดฮิตของคนไทยเรานะคะเรียกว่า e-sport บ้านเรานะเอาเฉพาะบ้านเรานะน่าดูว่า ROV น่าจะเฟื่องฟูอันดับต้นๆละ ถ้าเป็นเกมมือถือน่าจะอันดับหนึ่งแล้วมั้งในบ้านเรานะในบ้านเราก็นี่ถือว่าดีมากถือว่าเป็นเกมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงสำหรับเกมนี้ต้องบอกกันว่าลักษณะของการเล่นเนี่ย เล่นได้60เฟรมเวลาที่ไม่ได้ปะทะกันแบบเยอะมากแต่ว่าเวลาปะทะกันเยอะมากๆเนี่ยจะเหลืออยู่สักประมาณ45นดุจทดสอบเรียบร้อยครบหมดนะคะโอเคเราจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยกราฟิกก็คือปรับได้เกือบสูงสุดก็คือสูงแต่ไม่สูงมากเนาะแล้วก็ภาพ HD เนี่ยปรับสูงมากได้นะคะถ้าเป็นเกมนี้เนี่ยปรับเต็มเหนียวไปเลยนะคะสนามรบเนี่ยปรับ FPS สูงสุดไปเลยนะเรียกว่าปรับเต็มเหนียวได้แล้วก็ touch screen ในการเล่นเนี่ยเราว่าดีใช้ได้แล้วมาดู ROV กันคุณผู้ชมจับตาดู frame rate กันให้ดีๆนะว่ามันเป็นยังเอื่อ บอกว่าพี่ไม่ต้องห่วง frame rate พี่ห่วงชีวิตพี่เหอะ เอาละคุณผู้ชมมองผ่านมอนิเตอร์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เอะ เต็มข้อล่อเต็มแข้ง frame rate เป็นไง frame rate เป็นไง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตากล้อง frame rate เดี๋ยว60โอ้โหหวานเจี๊ยบ ยัง ตายฉันตายก่อน ฉันจะยืนเล่นจริงๆแล้วนะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยคุณผู้ชมขอเล่นอย่างนี้ได้ไหม ฟังนะ นี่เราปรับแสงจากตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ อันนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะฮะไอดีนี้เล่นกันหลายคนด้วยนดุจก็ทำงานเป็นหลักนะชีวิตก็ตื่นมาก็ทำงานเลย อ่านหนังสือธรรมะเข้าวัดเข้าวานั่งสมาธิ นะเลี้ยงปลาทอง แตกอย่าให้เลเวล4นะเลเวล4ล่วงนะ หลบก็แหละ ฝั่งนู้นก็มีอลิสเหมือนกันอลิสปลอมอลิสปลอมยังไม่ตาย อย่างเห็นไหมคุณผู้ชมลื่นไหม โอ้โหไหลๆนะ60อยู่ไหมตากล้อง
62
62 61โอ้โหสบายในเกมนี้นี่คือขนมกรุบ ขนมกรุบเกมนี้ขนมกรุบแล้ว touch ดี แตกไหม touch ดีค่ะเกมนี้ คืนนี้ใช้ได้เลยเรื่อง touch โอเค แอะ เอือ ก็เนี่ยฉันมองไม่เห็นน่ะขอเล่นอย่างนี้ได้ไหม ถ้าเล่นอย่างนี้ได้นะชนะเลย แต่ทำไม่ได้ต้องให้คุณผู้ชม ดู frame rate ดูไปแล้วอย่าด่ากันได้ ulti ละเดี๋ยวจะพยายามเขย่งตัวขึ้นมาคุณผู้ชม ฉันจะไม่แพ้ใครเห็นอีกแล้ว เอาละคุณผู้ชมมาดู frame rate กันตอนนี้62 frame rate นะจ๊ะ แบตเตอรี่เนี่ยเหลือน้อยแล้วนะแต่ว่า frame rate ก็ยังรักษาได้ดีมากเพราะมันก็ไม่ได้ลดประสิทธิภาพของเกมลงนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ตรงไหน ฉันเห็นแล้วนะตอนนี้ฉันไม่เหมือนเมื่อกี้นะ อะไรล่ะบัสโอ้โหบัสขอโทษขอโทษบัสบัสขอโทษขอโทษบัสเดะตายซะเถอะ ขอโทษเอะตาย อ่ะ frame rate เป็นไงบวกกันสุดยอดเลยนะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ35 50เนี่ยมันจะมีบ้างจังหวะที่แบบ มันเยอะจริงๆแต่สุดท้ายมันก็จะเด้งกลับมา60ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะฮะนี่คือหนึ่งในเครื่องที่เราถือว่า เล่นเกมได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะเล่นเกมได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วกัน